Rehearsal day, let's go. ซ้อมไปงานลอยกระทงนะคะวันนี้ แล้วก็เธอก็ลืมล็อกรถ ไปซ้อมกันแก วันนี้นะคะมาซ้อมแต่งหน้าใสๆติดโบแบวแบบ พร้อมไปลอยกระทงกับกระเทยไหมคะ One, two, A T super low key Taste so time มิดเปิ้ลก็ดี green on put it on T thin fantasy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4มายังไงกินปูมากินปูมากินปูมายังปูมาทำได้มายังไงยังไงยังไงอูอาปลาร้ายำปลาร้ายำปลาร้ายำปลาร้าเล็กสดต้มยำต้มเส้น11 12 13 14 ทุกคนพร้อมกัน
ผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำเป็นตกลงของหัว ใจ
เพลงเมื่อกี้หนูโอเคไหมคะหนูอยากร้องเพลงอื่น แทนไหมหรือว่าโอเคกับสามเพลงเมื่อกี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ทำแล้วส่งไปให้ฟังว่าโอเคกันไหมน่าจะดึกๆหน่อย <laughs> ถ้ารอพี่น่าจะดึกดึกแบบดึกเลยดึกเลยค่ะ
เสร็จแล้ววันนี้ไปพรุ่งนี้ลุยต่อค่ะ Let's go ไปค่ะสองวันที่สอง Sorry ที่เขาไปทำกับแฟนใครต้องรู้สึกดี If I say na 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 your leg for me blah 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 sorry
เปิดไลน์ให้หน่อยจ้ะแล้ว
I know again, I hesitate, why everything's my fault, I'm a again. Fucking say 30 million is hard as hell. Even harder because say you know, so your hospital, yo. เขาไปทำแฟนใครต้องรู้สึกดีโทษที มันเจอดีไม่ได้ใจให้เป็นงี้ Everywhere yo with the P B K K ชีทุกทฤษฎีรู้สึกเนี่ยอยากให้ฉันต้องรอคืนนี้และได้เธอแล้วเธอพาดี
One, two, three.
จองจองจองฮะจอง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 ฮะจอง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 เฮ้จอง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 คือคนดีต้องดีกรีแต่เธอนี้ไม่ก็ลองฮะ มาสเช็คค่ะ Everywhere โยกไปกับพี่ BKK ชีทุกทฤษฎี จองจองจองนะจอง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 นะจอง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 นะจอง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 คือคนดีต้องดีกรีแต่เธอนี้ไม่ได้ลองจองจองละมาละมาลองมอง Got money on my ass you want me so long oh me เจ็บรักเธอก็เธอเนี่ยมามองให้สามไหมคะเอ้ยเจ้าเจ้าน้อง bubble back again up again hop on bop baby pop again party with the baddie but we're switching on the night พิงกังพิงกังเซเลบริส sing song ผู้จัดการรับงานอะไรก็ไม่รู้ค่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวปีดาราคนอาจจะไม่รับงานกินข้าวพูดเลยว่า JR รับงานกินข้าวนะคะ สามารถจ้างไปนั่งเมากินข้าวด้วยได้ มือละแสนมือละล้านว่าไป เอาเปลี่ยนไปได้ด้วย เอา รออีกนิดเดียวอ่ะก็ซาลงแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ยังได้อยู่ เนี่ยค่ะอ๋อวันนี้คือวันงานลอยกระทงเลย ลอยน้องบอกว่าวันนี้วันงานลอยกระทงเลยนี่งานลอยกระทงเป็นยังไงล่ะ เกลกันหมด โศก กันหมดเลยเขาก็เตรียมโชว์มากันเนาะ
นี่กูเปลี่ยนจากที่นี่ไป
ขอเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมคะ มันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
โอ้ my god โอ้ my god ไม่จริง ถึงแม้ว่าวันนี้ลอยกระทง แต่ฝนสาดเข้ามาหาเรา แต่ถ้าหอการค้ายังสู้ขอเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมคะ
เต้นกันได้ไหมครับสาวๆครับช่วยกันได้ไหมครับหอการค้าครับ
ถ้าใครที่มันสวยเกินไปก็ต้อง sorry ด้วยนะคะ
Sorry ถ้าไม่ทำให้แฟนใครต้องมารู้สึกดีโทษทีเธอมันดูดีไม่ได้จะให้เป็นไงชีมีว่าจ้าจ้าจ้าดีว่าลาลาลา No way blah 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 sorry blah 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 yeah.
เพราะอะไรรู้ปะเพราะกูมันสวยเลิศเชิดปังอะสวยเลิศเชิดปังอะสวยเลิศเชิดปังอะสวยเลิศเชิดปังสวยเลิศเชิดเชิดแล้วปังสักสับแตกแตกเอ้าปังนี่ไงปะ ปังปังปังกะละมังซักผ้ากระเทยได้หลักรวมตัวความปังเสร็จจะพบประตูน้ำแต่งตัวให้อลังให้เป็นรุ่นท่านทั่วถึงเวลารวมพลังเรียกกันชิดทั่วจิตทั่วใจบอกชมดูกาสะงานวันไหวเบียร์เสิร์ฟยักยักยักไปยักไปยักไป ขอขอบคุณทุกคนกรี๊ดให้ตัวเองดังๆหน่อยได้ไหมคะ คืองานดีๆแบบนี้ต้องเอาหน่วยอวยชัยลูกค้าหน่อยนิดนึงกรี๊ดดังๆให้ลิปตันหน่อยได้ไหมคะ ช่วงสุดท้ายแล้วใครพร้อมจะดองรอบสุดท้ายให้ดังกราบต้อนรับวันลอยกระทงขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
จบแล้วค่ะเย่ ชีวิตข้าวโพด กูได้ปะ ฝนตกซาวก่อนขึ้น จะตายคือพูดเลยว่าถ้าไม่มีลิปตันแล้วหอการค้าคือได้ฟีฟ่ากับน้ำใสคือเก่งมากคือใช้คะแนนโชว์ปกติอ่ะก็โอเคตามมาตรฐานอยู่แล้วเป็นโชว์ตามมาตรฐานคือสนุกตามมาตรฐานอยู่แล้วแต่ว่า วันนี้ extra ให้มันหน่อยเพราะว่า อุปสรรคเยอะเหลือเกินเหมือนเจอภัยพิบัติแล้วก็เราก็ยังรอดอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้า คือรู้ว่ากูเก่งแต่ก็ไม่ต้อง test กูบ่อยจบตามนี้ค่ะทุกคนจ้างงานได้นะคะ